ครับ สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างนะครับ องค์นี้จะเป็น พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ ฐานสูงนะครับ เป็นพระขุนแผนอีกองค์นะครับที่มีสภาพ สวยงามนะครับ พระขุนแผนนะครับถือว่าเป็นพระ ที่มีอายุการสร้างที่ เก่าแก่นะครับสร้างในสมัยสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ อายุประมาณ400กว่าปีเกือบ500ปีแล้วนะครับ ผู้ปลุกเสกก็คือพระ มหาเถรคันฉ่องนะครับ เป็นพระสังฆราชองค์แรกนะครับของกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นพระที่ สุดยอดแห่งพุทธคุณเลยนะครับ พุทธคุณ รอบด้านนะครับครอบจักรวาลนะครับ พระขุนแผนนะครับก็ถือว่าเป็นพระ ยอดนิยมนะครับอันดับหนึ่งนะครับ ที่ ใครๆหลายคนนะครับก็ แสวงหานะครับ เป็นพระที่ ค่อนข้างหายากมากครับทุกวันนี้ พระองค์นี้นะครับถือว่า มีสภาพที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับ พุทธศิลป์พระขุนแผนนะครับเป็น พระที่มี ศิลปะพุทธศิลป์พระองค์พระนี้สวยงามนะครับ อันนี้เรามาดูองค์พระ โดยรวมคร่าวๆนะครับ อันนี้ด้าน หลังองค์พระนะครับจะมีรอยกดนะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยของลาย นิ้วมือนะครับ เนื้อพระนะครับจะ ค่อนข้างที่จะ แกร่งนะครับ แล้วก็ เนื้อพระสวยนะครับ เผาความร้อนได้ที่นะครับองค์นี้ เนื้อพระจะออก อมแดงนะครับ อมแดงออกเม็ดมะขามนะครับ ด้านหลังนะครับมีรอยกดนะครับ รอยนิ้วมือนะครับ แล้วก็มีลายนิ้วมือติดมาในองค์พระนะครับ เนื้อพระนี้จะผสม มวลสารต่างๆนะครับ หลายอย่างครับผม พระขุนแผนนี้จะมี เม็ดกรวดนะครับ เม็ดกรวดสีแดงนะครับ นะครับ เผาความร้อนนะครับได้ที่นะครับ เนื้อพระจะแกร่งมากครับ ก็จะมีรูโพรงอากาศบ้างนะครับผม พระผ่านการใช้งานมาอย่าง ยาวนานนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้ ใส่กรอบนะครับ เป็นพระที่ผมได้มาใหม่อีกองค์นะครับ องค์นี้ก็ได้มาจากแผงพระชาวบ้านนะครับ ไปเจอนะครับ ราคา เช่าหานะครับ ก็ราคา ไม่แรงครับ เป็นราคา ชาวบ้านนะครับ เป็นพระที่ถือว่าสวยงามอีกองค์นะครับ พระขุนแผน กรุวัดบ้านกลาง สุดยอดแห่ง พระเครื่องนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นานๆนะครับ ถึงจะเจอทีนะครับ มีเล็ดลอดมานะครับผม องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยงามอีกองค์นะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ ก็จะมี คราบกรุนะครับ ติดมากับองค์พระนะครับ แล้วก็ จะมีรอย ตำหนินะครับ นิดนึงนะครับ ตรง องค์พระนะครับ คนนี้ความร้อนของ ไฟเผานะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยงามอีกองค์นะครับผม พระขุนแผน กรุวัดบ้านกลางนะครับ พิมพ์ ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ฐานสูงนะครับ ครับ ผมก็ขออนุญาตรีวิว เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ